เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DGK นะครับผมและพบกับเกม Ghost Soul M กันอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้ก็เป็นวันที่อัปเดตอาชีพใหม่เข้ามานั่นเองนะครับนั่นก็คือมัมลุคนั่นเองอาชีพที่ผมได้รอเล่นไว้ นะครับ ตามที่บอกไว้ว่าถ้ามันอัพมาผมจะเร่งทำไกด์ให้นะครับเพื่อเป็นไกด์อัพ skill คร่าวๆให้คุณผู้ชมนะครับ งั้นเพื่อไม่รออะไรเลยเรามาเริ่มสำหรับ skill สายปอกกันเลยดีกว่าครับผม ทางด้านของวิชาทั่วไปทุกคนก็เหมือนกันนะครับดังนั้นผมจะข้ามไปเลยแล้วก็ฝ่ายด้วยข้ามไปเลยนะครับผมจะแค่ขั้น1ขั้น2พอนะครับขั้น1นะครับจะอัพ buff attack เต็มกับยินหยาง เต็มนะครับแล้วก็ passive ปลอกแขนเต็มอาวุธลับซ่อนเร้นเต็มอาวุธลับคู่กับอัศนีเอาไว้1นะครับ เหตุผลที่อัพยินหยางพลิกผันเต็มเพราะว่า แทวาปลดตอน65ครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ปลดเป็นเพิ่ม buff crit rate และ crit dam นะครับผมส่วนอาวุธลับที่อัพอันนี้ก็เพื่อที่เป็นแทฮาวา72นั่นเองนะครับ ต่อไป สำหรับ ขั้น2นะครับผมจะอัพคลื่นพลังปฐพี1นะครับไอ้ skill สายลมทมิฬอันนี้พุ่ง ผมว่าอาจจะลำบากในช่วงเก็บเวลอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้อัพส่วนตัวนะครับแล้วก็อมตะอันนี้ ข้ามไปก่อนได้เลยครับ ไปดูที่อาวุธลับเลยผมจะอัพ โจมตีเปิดฟ้าเต็ม ไอสังหารอสรพิษ5จู่โจมพิฆาต1แล้วก็อาวุธลับเงามืด1จริงๆ skill อันเนี้ยไม่ต้องอัพก็ได้ครับแต่ผมอัพมาเพื่อให้เหมือน skill มันวนแต่จริงๆแล้ว skill อาจจะวนเพียงพอแล้วก็ได้ นะอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันพอดียังไม่ได้ ลองอะไรขนาดนั้น นะครับ skill โจมตีเบิกฟ้าอาจจะมีปัญหานิดนึงคือบางทีมันอาจจะโยนข้ามหัวศัตรูครับ ถ้าคุณผู้ชมแบบว่าจะเล่นปอกจริงๆแล้วแบบว่าอุ้ย skill นั้นมันโยนข้ามหัวศัตรูไม่ค่อยโอเคเลยคุณผู้ชมมาอัพ ไอสังหารเอาสารพิษเต็มแทนก็ได้นะครับเพราะมันจะพุ่งไปปา skill ไปข้างหน้าแล้วมันก็จะโดน damage แบบ เขาเรียกอะไรอะโดนข้างหน้าทันทีอันนี้คือนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้สีเขียวเนาะโอเคอ่ะ สำหรับปลอกแขนก็คร่าวๆประมาณนี้ถ้าผมพูดเร็วไปอะไรไปก็ ต้องว่ายังไงดีขออภัยด้วยนะครับพอดี รีบ สรุปด่วนให้คุณผู้ชมดูแล้วก็เรื่องการเรียง skill ผมเรียงอย่างนี้นะครับประมาณนี้เลย macro นะครับผมเรียงอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ชันคุณผู้ชมสามารถกด pause เราดูได้เลยนะครับ อ่ะ งั้นต่อไปเรามาพูดถึงสายดาบกันดีกว่าครับ แน่นอนว่าสายดาบทั่วไปอัพเหมือนกันครับส่วน skill ของดาบขั้น1ครับผมพรสวรรค์ พรจากสวรรค์ที่เป็น passive อันนี้อัพเต็มแน่นอนครับแล้วก็อัพพวกนี้อย่างละ1ครับ อ่ะทีนี้ผมจะคุณผู้ชมต้องมี skill 1อัพเต็ม20ใช่ไหมครับดังนั้น ถ้าคุณผู้ชมจะเล่นแทฮาวาดาบอันนี้ครับก็อัพอันนี้ตันก็ได้ครับเพราะว่ามันก็แรงอะถ้ามันได้มาแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเกมมันจะแจกรีคุณผู้ชมอยากเล่นช่วงแรกๆง่าย อัพดาบผ่าสวรรค์ให้เต็ม 20 ครับ มันจะแรงกว่า แต่ถ้าคุณผู้ชมแบบไม่อยากรีบ่อย แล้วแบบว่าเดี๋ยว 72 มันก็ต้องใช้ skill นี้ได้เวลอยู่ดีเพราะมันแรงใครเหอะคุณผู้ชมก็อัพ skill นี้เต็ม นะครับผมผ่าสูญญากาศเนี่ย ต่อไปไปดูขั้น 2 กันนะครับสำหรับดาบขั้น 2 ผมจะอัพ ตรงนี้เหมือนกันก็คืออันนี้แค่1เหมือนกันนะครับ ขึ้นพลังปฐพีทั่วไปที่เป็นอยู่ช่องทั่วไปนับ1ส่วนดาบจะมี ที่ผมแนะนำจะมีให้อัพ เลยคือโลหิตหลั่งไหลกับดาบสังหารพินาศครับเพราะเป็น skill ที่ดูดีแล้ว ในการเวล อัพโลหิตหลั่งไหลเต็มได้ไม่ต้องลังเลเลยครับมันจะเป็น skill ตวัดดาบบนล่างพร้อมกันตบศัตรูครับแล้วเดินแรงครับผมแล้วก็อัพ skill ดาบสังหารพิฆาตต่อมาให้เต็ม ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมกลัว skill วนไม่ทันก็อัพพวกนี้อย่างละ1ก็ได้ครับแต่ถ้า ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้นก็ผมแนะนำว่า skill ไอฟาดฟัน3ภพเนี้ยช้าครับเพราะว่ามันจะฟัน3ทีมันจะช้าไปดังนั้นคุณผู้ชมข้ามอันนี้ก็ได้ครับแล้วอัพแค่ดาบรวมศูนย์ ไว้1ก็ได้ครับ หรือจะไม่อัพ2 skill นี้เลยก็ได้นะครับดาบรวมศูนย์กับฟาดฟัน3ภพครับไปอัพเป็นโลหิตหลั่งไหลให้เต็มกับดาบสังหารพินาศให้เต็มก็ได้ครับ เพื่อรีด damage จาก skill ให้แรงนะครับ โอ้นี่ผมอธิบายเร็วเหมือนกันนะเนี่ยใครผู้ชมคนไหนไม่ทันก็สามารถย้อนคลิปหรือ pause หรืออะไรก็ได้นะครับส่วน ผมลืมเรื่อง macro ดาบเรื่อง macro ดาบก็อาจจะ set skill ประมาณนี้ครับแต่แค่เปลี่ยนที่ว่าโลหิตหลั่งไหลมาแทน เขาเรียกอะไรแทนอันนี้แทนดาวกระจาย3อันดาบสังหารพินาศแทนไอ้ skill ปอกที่2ตามนี้นะครับ หรือไม่ก็ เอาดาบสูญโลหิตมาก่อนแต่ถ้าอัพนะครับก็เอาดาบสูญโลหิตมาลง ส่วนทั่วไปก็เรียงตามนี้ได้เลยครับแค่เป็นของดาบแทน แค่นั้นเองครับเป็นดาบฝ่า สวรรค์ดาบสกัดจุดหยุดนิ่งดาบผ่าสุญญากาศครับ โอเค เรื่องของ skill macro ผมอาจจะยัง บอกได้ไม่ชัดนะครับพอดียังคร่าวๆอยู่ ประมาณนี้นะครับก็ยังไงถ้า คุณผู้ชมชอบ หรือว่า ติดตามก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ จะพยายามทำคลิปทำไกด์ มาให้นะครับแต่ก็อาจจะเป็นอาชีพที่ผมเล่น ด้วยนะครับพอดีผมไม่ค่อยได้มีอาชีพอะไร เยอะแยะนะฮะ ไม่ได้เติมเยอะด้วยนะครับ จุดนี้ก็สำหรับอาชีพมัมลุกผมน่าจะเล่นเป็นอาชีพหลักเลยครับผมก็อาจจะมีไกด์มัมลุกมาให้ดูเรื่อยๆอาจจะเดี๋ยวช่วงประมาณ หลังเวล80อาจจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งที่เป็น skill class หลัง80อะ มันไม่มีอะไรเพิ่มเนาะ เออใช่มันไม่มีอะไรเพิ่มนี่หว่า <laughs> ก็อาจจะมีอัพให้ดูไปเรื่อยๆครับ ตามไกด์ตามอะไรเวลาปรับเปลี่ยนของหรือว่าถ้า skill มันจัดเรียงอะไรดีแล้วก็ประมาณนี้ครับก็คร่าวๆยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ